กระเป๋าสตางค์ดูดซับรับโชคพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ กระเป๋าสตางค์จะมีสีสันตามดวงชะตาวันเดือนปีเกิดของคุณ มาพร้อมกับเงินขวัญถุงที่มีเลข 3 ตัวท้ายเหมาะกับดวงชะตาของคุณ ให้คุณเป็นเจ้าของในราคา 199 บาท สนใจติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านบนหน้าจอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาพูดถึงดาวราหูย้าย จากราศีเมษไปราศีมีน ในช่วงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ให้กับชาวราศีธนู ชาวราศีธนู หรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 15 มกราคม ดาวราหูนะคะ ถือว่าเป็นดาวแห่งโชคลาภวาสนาความร่ำรวย การเปลี่ยนแปลงและความคิดสร้างสรรค์ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าดาวราหูนั้นจะกระทบอะไรบ้างกับชาวราศีธนู ในช่วงที่ดาวราหูสถิตอยู่ในราศีมีนนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยชาวราศีธนูเนี่ย เมื่อดาวราหูมาอยู่ในราศีมีนน่ะเหมือนโดนสั่นกระดิ่งนะคะ โดนตีฆ้องให้เสียงดังๆ ให้เรารับรู้ว่าถึงเวลาแล้วนะ มันมีเวลาอะไรบ้าง ข้อแรก ชาวราศีธนูจะต้องรู้เลยว่าตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป ถึงเวลาแล้วนะ ที่เราจะต้องสร้างกุศล ทำบุญทำทาน ดังนั้นชาวราศีธนู ถ้าใครอาจจะมีความคิดอยากจะทำบุญทำทานสร้างกุศล แต่ความคิดเนี่ยมันเป็นได้แค่ความคิดนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกแล้วว่าถึงเวลาละที่เราจะสร้างรากฐานบุญ โดยการสร้างกุศลทำบุญทำทาน ดังนั้นใครนะคะที่เป็นเพศชาย แล้วตั้งใจว่าเราจะบวช ในช่วงราหูเนี่ยสถิตอยู่ในราศีมีนนะ เราสามารถที่จะเริ่มต้นทำในสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะทำ หรือบางท่านเนี่ยเรารู้เลยเราอยากจะไปนั่งวิปัสสนา ไปนั่งกรรมฐาน ไปถือศีลแปด อยากจะไปสัก 3 วัน ก็สามารถที่จะใช้ช่วงนี้ค่ะ หลังวันที่ 17 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป ไปทำ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าถึงเวลาแล้ว ต่อมาถึงเวลาแล้วในเรื่องที่2คือ ชาวราศีธนูบางคนจับจับจ้องจ้อง ฉันทำดีไหมนะการเอาเงินไปลงทุน คือชาวราศีธนูเป็นคนที่คิดอะไรเยอะ แล้วเวลาคิดอะไรเนี่ยมักจะเป็นคนที่ คิดแล้วคิดอีก ดังนั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเลยถึงเวลาละที่จะลงทุนในธุรกิจถึงเวลาละที่จะไม่นอนกอดเงินสดเอาเงินมาลงทุนในธุรกิจในวงเล็บนะที่คุณไตร่ตรองและวางแผนอย่างดีนะ จะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศอะไรก็ได้หรือบางคนบอกว่าฉันมีคอนโดอยู่ฉันมีที่ดินอยู่ฉันปล่อยให้มันรกร้างมันอาจจะถึงเวลาที่เราจะทำให้มันน่ะเรียบร้อยล้อมรั้วให้เรียบร้อยแล้วปล่อยให้คนเช่าให้ที่ดินตรงนั้นเนี่ยมันทำเงินให้กับเรา นะคะเขาเรียกว่ามันจะต้องถึงเวลาในการตัดใจเปลี่ยนแปลงนะคะในสิ่งที่เรามีเพื่อเราจะได้รับผลประโยชน์จากมัน ต่อมาถึงเวลาข้อที่3เนี่ยเราต้องรู้เลยว่าชาวราศีธนูท่านใดที่เป็นคนโลกส่วนตัวสูง มันปกติชอบทำงานคนเดียว ชอบทำธุรกิจคนเดียวเป็นคนที่เวลาทำอะไรจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง มันถึงเวลาแล้วค่ะที่เราอาจจะต้องเข้าใจโลกอย่างบางคนทำงานเนาะอาจจะไม่ถึงแบบโลกส่วนตัวหรอกแต่จะมีวิธีการทำงานแบบเป็นวิธีที่เฉพาะของตัวเองหรือมีวิธีการทำธุรกิจเฉพาะของตัวเองมันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ที่เราแบบเฮ้ยเราต้องทำธุรกิจนะแต่ธุรกิจของเราเนี่ยมันอาจจะต้อง ไปอ้างอิงถึงคนอื่นอาจจะต้องมีการดูนะเลียนแบบความสำเร็จของคนอื่นมีการพัฒนานะคะจากการเปิดร้านหน้าร้านอาจจะเข้าไปสู่ในออนไลน์มากยิ่งขึ้น แล้วนะคะทุกสิ่งทุกๆอย่างจะประสบความสำเร็จนะคะมีเกณฑ์ที่ชาวราศีธนูในช่วงปีครึ่งเนี่ย ถ้ามีศัตรูจะกลายเป็นมิตรนะคะรวมถึงได้เงินก้อนในการที่จะนำไปลงทุนด้วยเดือนเด่นของชาวราศีธนูนะคะนั่นก็คือเดือนกันยายนปี 2567 จนถึงเดือนธันวาคมปี 2567 นั่นเอง แต่นะคะสิ่งที่ชาวราศีธนูเนี่ยต้องเขาเรียกว่าอะไรนะต้องทราบไว้ต้องรู้ไว้แล้วก็ต้องปล่อยวางให้ได้ก็คือ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการครอบครองกรรมสิทธิ์ที่ดินอสังหาเพิ่มขึ้นนะคะบางคนนะคะต้องบอกได้เลยว่า มีเกณฑ์ที่จะต้องขายนะทรัพย์สินบ้านรถคอนโดที่ดินไปไม่ใช่ว่าเราขาดมือเราอาจจะไม่มีเวลาดูแลหรือการเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินต่างๆเนี่ยเพื่อไปซื้อสิ่งใหม่ที่ดีกว่า อันนี้เกิดขึ้นได้บางคนเนี่ยอาจจะ ย้าย ที่ทำงานอย่างสมมุติว่าทำงานกรุงเทพย้ายไปอยู่สมุทรปราการมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนนะคะ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยก็ได้ และที่สำคัญต้องบอกได้เลยนะคะว่าหนี้สินเนี่ยอะไรต่างๆของชาวราศีธนูเนาะก็ถ้าได้เงินมาแล้วก็ถ้ามีหนี้สินรีบไปจ่ายหนี้สินก่อนเพราะว่านะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะใจอ่อนโดยเฉพาะใจอ่อนกับคนในครอบครัวนะคะดังนั้นชาวราศีธนูเนี่ยถ้ามีเงินอยู่ในมือในช่วง 17 ตุลาคม 2566 จนถึง 5 พฤษภาคม 2568 แล้วไม่เปลี่ยนหรือไม่เอาไปทำอะไร มีเกณฑ์ที่จะถูกหยิบยืมเงิน แล้วก็ไม่ได้คืน มีเกณฑ์ที่จะเอาไปช่วยเหลือญาติพี่น้อง แล้วก็จะไม่ได้เงินคืนนะคะ และในช่วงปีครึ่งนี้ชาวราศีธนูระวังเรื่องการค้ำประกันด้วยนะคะ เดือนที่ต้องระวังคือเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 และก็เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมในปี 2567 ค่ะ ถ้าชาวราศีธนูอยากทำบุญเนาะแนะนำค่ะ ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ไถ่ชีวิตโคกระบือเอาตามกำลังศรัทธา เพราะว่าราหูเนี่ยอยู่ในราศีมีนคุณต้องปล่อยอะไรหลายๆอย่าง นะคะ อาจจะเป็นการ ปล่อยสิ่งที่คุณมีบ้านหลังที่คุณชอบ บ้านหลังที่คุณอยู่มานานเพื่อไปอยู่ในสังคมอะไรใหม่ๆที่ดีกว่านะคะ ปล่อยวางไว้และชีวิตดีที่สุด ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ
โค้ดเฮงแหวนเสริมความเฮงที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮงเพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้